ล้างให้ลำเด้อ
ไปใส่หัว เอาหัว เอาไปใส่ก็เดี๋ยวใส่โซ่
มัดล้าง
ปลาหำเขา เอาโนไปหา บักเพิ่มนู่นพี่น้องเอ้ยคุณเล่นกันนู่น พี่กับน้องเล่นกัน
ที่คนเขาเหลวเลย
กินหัวน้ำ
มันน้ำบอก
ฮะ แมนวอ น้องบอกวะ
มันหลอกออก
เฮ้ย ไปดูเพิ่มกับ โนเล่นกันก่อนนะครับ ของแกงกองแกงน่ารักมากเลย
หนูติดถึงกันได้ไหมคะ โนนอนนะคะน้อง ตื่นเลย โนนอนน้องตื่น
โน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  โนนอนลงเดี๋ยวนี้เลยเพิ่มจะขึ้น
โนโนโนเบียดน้องนะเบียดน้อง
เออโนเบียดน้อง
เบียดน้องเบียดน้อง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยท่าสลายไขมันเนี่ย ไอ้น้องนี่ก็วิ่งไปหาโอ้ยโอ้ยเมียนะหามเรียก ฮักฮักเบิร์ดโอ้ โอ้เพิ่มเครียดเพิ่มเครียด เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับ ของพี่กับน้องท้องเดียวกัน
ดีใจ
เฮ้ย
ชื่อก็ดีใจด้วยอ่ะ
ชื่อเล่นยางรถ นางว่าดีใจจังเลยพี่สาวมาเล่นด้วย
สวัสดีคุณสนองค่ะ
พี่สาวมาเล่นด้วย
สวัสดีคุณพี่สื่ออะไรนะคะ หักกันเนี่ย
โนบอกจะเข้าหูเก่า
ที่สังขารบ่แม่
แม่ก็จำลูกได้
อืม
อะไรว่า
ข้างเลย
อืมอืม
อีกหน่อยค่ะ
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้คนละชั้นกับโนเลยโนอ้วนมากนะครับ
จบไลฟ์นี้ก็
อืมอืมอืม
ก็ขอตัว
อืม
ร้อนนะคะ
อืม กินหูแล้ว
แต่หูรู้ว่า
โนหนีโนหนีแล้วโนหนีแล้วลูก
ก็
เออ
ไปดูระวังโน่น
เออเออพ่อระวังเลยนะพ่อ ได้กินไหมนะพ่อ
นะ
ระวังด้วยนะพ่อ
เฮ้ยโนโน
มันจะห้องยังนักเหมือนบัวนะ
โอ้
แยกล่างไม่ได้แม่
หาน้อง หาหลังน้องดิ
อืม โนไว้ใจไม่ได้นะเตะน้องอะ เย่เย่เย่ โนขอกินนมหน่อยเพิ่มบอก มีนมไม่เพิ่มกินไหม
แต่คือชนอย่างเดียวเลย
อันนี้จะกินหูเดียวแหละ บักอันนี้ไหมบักกินหูก็กินอันอื่นด้วยพี่น้อง
ว่า ไปกัดหูเขาอย่างเดียว
กินแต่หอหีบอะไรเองนี่
อย่างเดียวแล้ว อ่า
อืม
ตายเคย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เป็นนักพากย์เรื่องเคย
อืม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  เพิ่มพูนดันเลยชนนี่แน่ อันนี้แน่
หา
เฮ้ยนอนละนอนละมาให้น้องเล่นละเออ ถ้าบอกกินค้างก็ได้เออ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  เอาขึ้นพี่เลยลูกขึ้นพี่เลย ขึ้นพี่เลยขึ้นพี่เลย เฮ้ย ไอชิบไอชิบ
โอ้โห
โอ
โอ้ยน้องสิคืนที่อย่างเดียวเลยล่ะเนี่ย
้ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ปิกาจูออกด้วยอะ
โอ้ โนจะขึ้นพี่บัว
โนจะขึ้นพี่บัวนะ
เพิ่มสิขึ้นโน่ โน่นี่สิมักขึ้นแต่พี่บัวเนี่ย
อ๋อ อืมอืม ปกติต้องแย่งกินนมนะอันนี้ไม่แย่งกินนมแล้ว
ขึ้นตาโน่อย่างเดียว
อืมรักน้องรักน้อง
พ่อไปแล้วโน่ระวังเลย
อืม
ได้ต้องจับ
ระวังโน่เบียดกันเด้อ
เบรกกันเดอร์นะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ็งนี่ ได้มาจากแม่หรือเปล่าวะนั่นอ่ะ อ๋อ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน อ่ะ ชื่อจะเล่นด้วยใช่ไหม
อ๋อ ดูเอาคางเกยน้องอ๋อ
นี่ชื่น
กลัวน้องเจ็บนะครับ อืม แหมไปถูแม่
น้องสิกินแต่ใบหูพีแต่หนู
อืม
พวกเมย์ใจนี่เมย์ใจ
เพิ่มชอบกินหูเพิ่ม
กินใบหูพี
เออ
หนูจะรำคาญน้องแล้วนะคะน้อง
อ่า
ตัวหน่อยเด้อคักมันตัวหน่อยเด้อคักแท้
นะครับนะครับระวังชื่อด้วยนะครับ
เออ มา
โดนใส่เจ้า
เออมันอยู่เนาะ
ว่าเอาอย่าง
อืม
เดี๋ยวต้องยามือออกเลยมันมีเสียทางค่ะ
เลี้ยงดอกเล่นไปตอนละ
เดิน
บอกกัดเราด้วยน้องแม่ใจ
อืม กินหูอย่างเดียวเลย
เขารักกัน
เราจะดู
กินหูไม่รู้เป็นอะไร
ว่าอะไรไม่ค่อยลงมา
อืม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 
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เย
เออออกเสียงแล้วออก้เสียงแล้วครับแล้ว ปลาทำไมใหญ่จังวะ
อะไรมันติดในหูคอลูกเอ้ย
ปลาทำไมปลาใหญ่เว้ย ฮะ เอ๊ะปลาเขา ถอยถอยถอยเออ ถอยเลยเอ๊ะถอย เออเฮ้ย
ถอยลูกถอยโม่